คำถามตั้งต้นว่าหากเป็นไปได้คุณอยากลบใครออกจากชีวิตไหม คือจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ซีรีส์แนวทริลเลอร์เรื่อง Delete Original Content ไทยของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเจ้าดังอย่าง Netflix ผลงานการกำกับซีรีส์เรื่องแรกของเจ้าพ่อหนังสยองขวัญ ภาคภูมิ วงศ์ภูมิ ที่เจ้าตัวยังพ่วงตำแหน่งเป็นทั้งคนร่วมเขียนบทและโปรดิวเซอร์อีกด้วย โดยเรื่องนี้ได้นักแสดงไทยหลายคนที่แฟนสตรีมมิ่งคุ้นหน้า ทั้งไอซ์สึณัฐรัตน์ ออกแบบชุติมนต์ ณัฐกิจจริต ซึ่งการตั้งคำถามถึงด้านมืดในจิตใจมนุษย์ผ่านการใช้มือถือ ซึ่งเป็นเครื่องมือเหนือจริงในซีรีส์ที่สามารถลบบุคคลที่ไม่ต้องการให้สูญหายได้ดั่งใจ เป็นการเปรียบเปรยที่แทบไม่ต่างจากสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่น่าแปลกที่หลังซีรีส์ออกฉายจะไต่อันดับติดท็อป 6 ตั้งแต่วันแรกที่ออนแอร์
ไอ้มือถือที่ลบคนได้ ผมเชื่อว่ามัน relate หมดละผมว่าทุกชาติทุกภาษาเข้าใจสิ่งนี้ได้เป็นสากลอยู่แล้วครับ ส่วนไอ้เรื่อง element ต่างๆ หรือบริบทอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปคิดในเชิงว่าแบบอุ้ยถ้าเป็นต่างชาติเขาจะเข้าใจอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเราเชื่อแบบนี้บริบทแบบนี้มันจะนำพาให้มือถือเครื่องนี้มันไปสู่รสชาติที่มันสนุกแล้วมันตื่นเต้นอ่ะผมรู้สึกว่าผมก็ไปเลยโดยไม่ได้คิดเรื่องแบบว่านานาชาติหรืออะไรอะครับผมเชื่อว่าแบบ คอนเซปต์ของ Delete อะมันเป็นสากลอยู่แล้วผมว่า เอาจริงๆถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จผมว่ามันสามารถเอาคอนเซปต์นี้ไปทำเป็นภาษาอื่นได้เลยอ่ะมันเหมือนแบบ delete แบบไปอยู่เกาหลี delete ไปแบบอยู่ประเทศอื่นได้สบายเพราะว่าคอนเซปต์มันค่อนข้างจะแข็งแรง
การกลับมากำกับซีรีส์ครั้งนี้ของภาคภูมิ วงศ์ภูมิ คืองานสเกลใหญ่ที่ห่างมานานถึง 5 ปีเต็ม
ผมตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กผู้ชาย
นับตั้งแต่โฮมสเตย์เมื่อปี 2561 ที่ซื้อลิขสิทธิ์จากนิยายของญี่ปุ่นในชื่อ Colorful
ที่ชื่อนิน รางนี่แหละรางวัลที่ทำให้วิญญาณเร่ร่อนอย่างมัน ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งไง
ซึ่งความน่าสนใจอยู่ที่เมื่อปีที่ผ่านมา ประเทศเจ้าของต้นฉบับก็สร้างภาพยนตร์และมีการดัดแปลงเนื้อหา โดยใช้ชื่อเดียวกันกับฉบับหนังไทยคือโฮมสเตย์ก็การันตีความสำเร็จถึงการสร้างงานได้โดนใจต่างชาติ
จริงๆแล้ว คนต่างชาติเนี่ยผมว่าเขาชอบดูอะไรที่มันแปลกแบบที่ไม่เคยเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยความเป็นคนไทยหรือว่าเรื่องราวที่เป็นไทยไม่ได้หมายความว่าต้องแต่งตัวเป็นไทยหรือแบบอะไรเงี้ยนะผมว่าลักษณะแบบคนไทยวิธีคิดแบบเราอะไรเงี้ยมันน่าสนใจแหละคนเอเชียแบบเรามันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มากกว่าที่ผมว่าเขาจะดูอะไรเงี้ยครับ
แม้มีชื่อชั้นเป็นที่ยอมรับทั้งไทยและต่างประเทศกับการเป็นเจ้าพ่อหนังสยองขวัญอีกคนของเมืองไทย หากก็น่าแปลกใจว่าทุกวันนี้งานหลักของภาคภูมิ คือการทำโฆษณา ซึ่งแทบไม่ต่างจากผู้กำกับไทยอีกหลายคน ทั้งๆที่เจ้าตัวเองก็ยังมีโปรเจกต์ผลิตคอนเทนต์ในมืออีกหลายเรื่อง หากก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน